ได้รถบ้านไมล์น้อยมือเดียวมาหนึ่งคันนะฮะ ราคาดีมากๆด้วยครับ นี่คือ AUDI Q3 นะฮะ ตัวนี้ สามสิบห้า TFSI quattro นะฮะ ขับ สี่ ปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด ออกห้างเกือบ สาม ล้านนะ วันนี้แค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ เจ็ดหมื่น โล ใครสนใจอยู่อยากได้รถสวยคัดสภาพเกรด A ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ ดอทคอม
สวัสดีครับ ผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ครับ วันนี้อยู่กับรถเข้าใหม่นะฮะ เดี๋ยวบอกที่มาที่ไปนิดนึง รถคันนี้เนี่ยนะฮะ อย่างที่ผมบอกไปว่าเจ้าของใช้มือเดียว ลำดับเดียวในเล่มเลยนะฮะ เจ้าของเนี่ยเขาติดตามผมนะฮะ อยู่ใน Facebook นะครับ ส่วนตัวนะฮะ ก็เป็นคนชื่นชอบฟุตบอลนะฮะ เดินทางไปอังกฤษมาแล้วนะครับ ชื่นชอบลิเวอร์พูล แต่เขาเห็นว่าผมเนี่ยนะฮะ เป็นเด็กผีนะฮะ เขามีผ้าพันคออยู่ที่บ้านนะฮะ เอารถมาขายไม่พอนำผ้าพันคอติดมือมาด้วยนะฮะ น่ารักมากๆเลยนะฮะ พี่ตู่นะครับ เป็นผู้ใหญ่ใจดี นิสัยดีมากๆเลยนะครับ เอารถสวยคัดสภาพเกรด A มาขายให้ผมด้วยนะฮะ นี่คือ Audi ครับนะฮะ พี่ตู่ใช้มือเดียวเลยออก Audi Thailand นะฮะ เป็นชื่อภรรยาเขานะฮะ รถคันนี้เนี่ยนะฮะ AUDI Q3 นะฮะ สามสิบห้า TFSI นะฮะ เป็นรุ่น quattro นี่นะฮะ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะ ปี สองพันสิบเจ็ด จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด มือเดียวในเล่มเลย ออกห้างป้ายแดง สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท วันนี้ผ่านไปแล้ว เจ็ด ปี เลขไมล์ เจ็ดหมื่น โล ผมขายแค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น หายไป สอง ล้านกว่านะครับท่านผู้ชม และรถเนี่ยประวัติดีมากๆเลยนะฮะ เป็นรถ Audi Thailand ไม่ใช่เกมาร์เก็ตนะครับ ออกจาก Audi Thailand เลย ด้านหน้าท่านผู้ชมดูสิ เลขทะเบียนก่อนเลยนะฮะ เจ็ดกไก่จอจาน สองห้าสองเก้า กทม กรอบป้ายยังเป็น Audi Thailand อยู่เลยนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะฮะท่านผู้ชม สวยงาม โลโก้ Audi อยู่ตรงกลางเห็นไหมอ่า เป็นห่วงห่วงห่วงสี่ห่วงนะฮะ แล้วมีสัญลักษณ์ quattro ตรงนี้นะฮะ ว่าขับเคลื่อนสี่ล้อ เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า สี่ จุด รถเป็นสีขาว ท่านผู้ชมรถคันนี้ไม่เคยทำสีนะ สีเดิมทุกชิ้นเลยนะฮะ แต่มีริ้วรอยบ้างนะฮะ เล็กๆน้อยๆ เนื่องจากการใช้งาน อุปกรณ์ครบเลยนี่ คู่มือกุญแจสำรอง book service อยู่ครบเลยนะ ประวัติดีมาก มือเดียวในเล่มด้วยนะฮะ มือเดียวเลยนะฮะลำดับหนึ่งมือเดียวเลยนะครับ ออก Audi Thailand เลยประวัติดีมากๆเลยใครสนใจอยู่นะฮะหรือว่าหารุ่นนี้อยู่นะฮะคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ แต่อย่าเพิ่งเชื่อผมนะฮะโครงสร้างเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีวิวทุกซอกทุกมุมใครสนใจอยู่ตามไปรับชมได้เลย มาดูห้องเครื่องกันก่อนเลยท่านผู้ชมรถน็อตไม่ขยับนะฮะ ผมดูแล้วแต่นี่คือการรีวิวไงทำให้เห็นอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เปิดมาท่านผู้ชม มาดูความเดิมกันก่อนเลยเห็นไหมครับ ฝากระโปรงเดิมสติกเกอร์มอกไทยแลนด์ยังอยู่เห็นไหมเนี่ยภาษาไทยเลยนะฮะเห็นไหมครับความสม่ำเสมอของสีสันลอนการขึ้นรูปนะฮะของฝากระโปรงนะครับสติกเกอร์อยู่ครบ นะฮะนี่ เขาจะไม่มีซิลิโคนนะตัวเนี้ย จะเป็นโลหะพับนะฮะใช้การพับเอานะฮะท่านผู้ชมทั้งเส้นเลยนะครับฉนวนกั้นความร้อนยังอยู่เลยท่านผู้ชมเห็นไหมครับรถเจ็ดปี แล้วดูไฮไลท์นะฮะดูที่น็อตยึดฝากระโปรงครับน็อตไม่ขยับเห็นไหม ไม่เคยแกะไม่เคยถอดมาก่อนเลยแบบนี้เกรด A บวกเนี่ยหมุดบานพับต่างๆยืนยันได้เลยนะฮะชัดเจนครับแบบนี้ ไล่เรียงมาจนถึงแก้ม เห็นไหมแก้มเนี่ยจะเป็นน็อตเนี่ยเห็นไหมหัวแฉกน็อตไม่ขยับ และมีตาปั๊ม เดี๋ยวผ้าเช็ดให้เห็นเห็นหน่อย นี่เช็ดให้เห็นเลย นะครับ ตาปั๊มเห็นไหมครับท่านผู้ชมเห็นไหมอ่าแล้วตรงนี้เม็ดอาร์คนี่ เม็ดอาร์คหรือว่าจุดสปอตเห็นไหมครับชัดเจนสีเดิมสีเดียวกันเนี่ยน็อตไม่ขยับ ทีนี้ไล่ไปที่คานหน้าจะเป็นสีดำท่านผู้ชมนี่ตัวนี้นี่คานปีกนก ยึดคานหน้ายึดหม้อน้ำนะฮะท่านผู้ชมเห็นไหมฮะไล่เรียงไปเลยนะครับเดิมสนิทเลยนะครับแบบนี้ นี่ ชัดเจน โอเคไล่เรียงมาจนถึงแก้มด้านขวาของตัวรถเนี่ยมีตาปั๊มเหมือนกันเห็นไหม เห็นไหมครับท่านผู้ชมเนี่ยสัญลักษณ์ Audi เนี่ยเห็นไหมฮะ อ่าน็อตไม่ขยับ เห็นไหมน็อตหัวแฉกไม่ขยับ แล้วก็นี่เม็ดอาร์คเหมือนกันครับด้านขวาด้านซ้ายของตัวรถจะเหมือนกันโครงสร้างเดิม อ่าไล่เรียงไปเลยนะฮะ จนถึงนี่ เลขตัวถังอยู่ตรงนี้นะเปิดให้เห็นเลย ดับเบิลยู เอ ยู เห็นไหมครับ Z Z Z อ่าเห็นไหมครับชัดเจนแล้วก็น็อตยึดฝากระโปรงไม่ขยับ ทีนี้มาดูเครื่องยนต์ท่านผู้ชม ตัวนี้เนี่ยนะฮะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตร เบนซินล้วนเลยนะ TFSI เนี่ยนะฮะเห็นไหมสัญลักษณ์ Audi นะครับเดินนิ่งๆเรียบๆเลยนะครับผมสตาร์ทอยู่ห้องเครื่องสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ ตัวนี้ให้พละกำลังนะฮะหนึ่งร้อยแปดสิบแรงม้าที่ สี่พัน ถึง หกพัน รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุดสามร้อยยี่สิบนิวตันเมตรที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง สามพันเก้าร้อย รอบต่อนาทีตัวนี้จับคู่กับเกียร์อัตโนมัตินะฮะเจ็ดจังหวะตัวนี้ เจ็ด S Tronic ครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะท่านผู้ชม quattro เดินนิ่งๆเลยเห็นไหมฮะสมบูรณ์มากๆนี่คือรถสวย เกรด A คัดสภาพเกรด A น็อตไม่ขยับเนี่ยหารถมือสอง ได้น็อตไม่ขยับแบบนี้ดีที่สุดครับ มาถึงช่วงล้อนะฮะท่านผู้ชมเป็นล้อแม็กอลลอยนะฮะอ่ามีรอยเบียดฟุตบาทเล็กๆนะฮะ อ่ามาพร้อมกับยาง Pirelli นะฮะซีรีส์ของยางนะตัวนี้เป็น สองสามห้าทับห้าศูนย์ อาร์ สิบแปด ยางยังใหม่อยู่เลยท่านผู้ชมดอกยางลึกหน้ายางดอกเต็ม นะครับยางเนี่ยนะฮะสัปดาห์ที่ สิบสี่ ปี สองพันยี่สิบสอง แต่ด้วยสภาพของยางเนี่ยหนึ่งปีเป็นอย่างน้อยเลยที่ไม่ต้องเปลี่ยนนะฮะยางสมบูรณ์นะครับท่านผู้ชมยางแพงด้วย กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวเห็นไหมครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถมือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมระบบ Smart Keyless คิ้วกระจกตัดด้วยโครเมียม สวยงามเส้นสายในการเดินด้านข้างนะฮะเป็นรถอเนกประสงค์ นะครับสวย สีเดิม นะฮะสีเดิมท่านผู้ชมนะฮะไม่เคยทำสี ประกันชั้นหนึ่งมีติดรถด้วยนะต่อประกันภัยชั้นหนึ่งทุกปี เนี่ยประตูมันมีความ มันมีความหนักท่านผู้ชมนะฮะรถยุโรป มา ดูตรงนี้มาดูประตูบานแรกกันก่อนเลยดูความเดิมนี่ซิลิโคน เห็นไหมครับเอาเล็บสัมผัสได้เลยเนี่ยเดิมๆ เห็นไหมไล่เรียงจนถึงชายล่างความสม่ำเสมอของสีสันลอนการขึ้นรูปและนี่ เห็นไหมสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบ ท่านผู้ชมเดิมสนิท ตรงนี้เป็นอะไรอ่ะ ไฟปะ parking อะไรเนี่ยแหละนะฮะท่านผู้ชม อ่าต่อไปอ๋อเซ็นเซอร์ นะแล้วก็มาดู ซอกเห็นไหมเห็นหมุดเห็นน็อตแก้มนะฮะเห็นบานพับนะฮะเดิมสนิทเลยท่านผู้ชมไม่มีแกะ แผ่นไปตรงแป้นวางเท้านะฮะตรงนี้เน้นๆหน่อย ดูว่ารถไม่ลุยน้ำไม่จมน้ำนะฮะให้เห็นซับในนะ เห็นเนี่ยแบบนี้สบายใจได้แล้วนะฮะว่าไม่ลุยน้ำไม่จมน้ำแน่นอน ทีนี้ บานประตูเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย พวกลูกยางเนี่ยพวกเม้นอาร์คเนี่ยออดี้เนี่ยมันแกะไม่ได้นะฮะมันดึงไม่ได้ท่านผู้ชม นะฮะแต่ผมก็มีเทคนิคในการดูก็ดูความสม่ำเสมอของสี เห็นไหมครับไล่เรียงไปเนี่ยการขึ้นรูปของโลหะต่างๆเนี่ยนะฮะสันลอนจนถึงชายล่างเห็นไหม กลอนประตูนะฮะสวยเดิมเดิมหมุดเดิมเนี่ยน็อตเดิมบานพับ นะตัวล่างจนถึงตัวบนแบบนี้เดิมแน่นอนนะฮะไม่มีชนแน่นอนนะครับเขาจะไม่มีซิลิโคนนะครับอ่าไม่ใช่ไม่มีซิลิโคนมันแกะลูกยางไม่ได้ อ่า มาบานที่สอง เนี่ยซิลิโคน ชัดเจน นะครับเดิมสนิทครับแบบนี้นะฮะสบายใจได้เลย อ่า แล้วก็ดูซอกหมูแผ่นให้เห็นซอกเห็นไหมครับ เห็นซอกให้เห็นทั้งบานเลย นะฮะท่านผู้ชม ชัดเจนนะครับเห็นไหม สวยมาก นะครับเดิมๆด้วย ถังน้ำมันอยู่ด้านขวานะท่านผู้ชมเติมแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะครับอ่า มาต่อกันที่ด้านท้ายนะฮะ ไฟเบรกไฟท้ายสวยงามเห็นไหมครับ สัญลักษณ์ Audi นะฮะ Q3 รุ่น สามสิบห้า TFSI quattro เซ็นเซอร์กะระยะด้านท้าย สี่ จุด สวย เปิดฝาท้ายขึ้นมา อ่าเป็นแบบ manual นะ อ่า ฝาท้ายเนี่ยก็ไม่มีซิลิโคนนะเป็นเหล็กพับโลหะพับเห็นไหม เนี่ยพับทั้งเส้นเลยนะครับดูให้ครบทั้งบานเลยจนถึงเนี่ยเห็นน็อตยึดเนี่ยเห็นไหม อ่าน็อตยึดเห็นไหมครับน็อตยึดประตูบานท้ายเดิมๆไม่แกะไม่ถอดมาก่อนจนถึงร่องน้ำรางน้ำ สะโพก เนี่ยดูชัดเจนเลยยาวๆเนี่ย เนี่ยนะ เนี่ยนี่ซิลิโคนนะ อ่าเดิมสนิทเลยด้านซ้ายด้านขวาเหมือนกันเป๊ะ ตรงตามตำแหน่ง นะครับ โอเคท้ายก็เก็บของได้เยอะนะฮะท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่ยางอะไหล่ล้ออะไหล่ นะครับกว้าง โอเคเดี๋ยวลองปิดแล้วเดี๋ยวไปดูด้านซ้ายกันต่อครับมาด้านซ้ายนะฮะแถบซ้ายที่ผมว่ามีแผลสดเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ย เนี่ยมีริ้วรอยเนี่ยไม่ไม่แน่ใจว่าพี่เขาไปเบียดอะไรมานะฮะเป็นเส้นเลยเห็นไหมครับ เนี่ยเป็นเส้นเลย เห็นไหมอ่าเป็นเส้นเลยท่านผู้ชม นะครับแต่ตรงนี้เดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้นะฮะไม่ต้องกังวลเนี่ยเห็นไหมไม่ บางคนเขาไม่บอกนะรีวิวอ่ะนะผมบอกเลยนะฮะเรื่องเล็กแค่นี้ถูกไหม เออเรื่องเล็ก เรื่องเล็กมากนะฮะซื้อรถมือสองเนี่ย ดูรถแล้วก็ต้องดูคนขายด้วย ถูกไหม คนขายเป็นยังไงนะเออคบได้ไหม นะฮะไม่ใช่กระลิ้นกระล่อนปิ้นป้อนคบไม่ได้ก็ถูกไหมอ่ามันก็ต้องดูหลายๆอย่างไอ้เรื่องแบบนี้ผมคิดว่านะถ้าผมเป็นลูกค้าแล้วผมรู้ โดยผู้ขายบอกผมสบายใจและผมก็คิดว่าเขาเนี่ย ไว้ใจได้ นะครับไอ้เรื่องแค่นี้ยังไม่บอกนะฮะยังหมกเม็ดเนี่ย มันก็ไม่ได้แล้วนะฮะใจเขาใจเรานะครับท่านผู้ชมผมรีวิวรถมือสองเนี่ยก็ อยากจะทำอะไรที่มัน ตรงแก่ใจอะนะฮะ นึกถ้าผมเป็นคนดูนึกถ้าผมเป็นคนที่จะต้องซื้อเท่านั้นเองใจเขาใจเรานะครับ อ่ามาดูโครงสร้าง ด้านซ้ายต่อ นะครับตะเข็บ เดิมนะฮะนี่เห็นไหมครับซิลิโคน ความสม่ำเสมอของสี ชัดเจนแผ่นไปที่ซอก นะฮะแล้วก็ โครงสร้างนะฮะวงกบประตู นะครับชัดเจน อ่าแบบนี้เดิมครับท่านผู้ชม เดิมกว่านี้ก็ป้ายแดงแล้ว <laughs> บานที่สองอ่าบานสุดท้ายนะฮะอ่าตะเข็บโครงสร้าง นะครับนี่ นี่ครับซิลิโคนความสม่ำเสมอของสีสันลอนการขึ้นรูปแผ่นไปที่บานพับ นะฮะชัดเจน อ่าไม่มีแกะไม่มีถอดใดๆมาก่อน นะครับโครงสร้าง นะครับเห็นไหมครับชัดเจนจนถึงชายล่าง นะครับก็จะเห็นพวกแผ่นเพจอ่ะไม่ใช่แผ่นไอ้นี่ เออแผ่นเพจ สติกเกอร์นะเลขตัวถังเห็นไหมไฮไลท์อยู่ตรงนี้เนี่ยเลขตัวถังเนี่ย นะครับแล้วก็หมุด หมุดเดิม หลังคา เนี่ยขอบยางดำๆเนี่ยรถจอดในร่มนะฮะเนี่ยลูกยางพวกนี้ดำๆเนี่ยท่านผู้ชมไม่ซีดไม่จางเนี่ยนะฮะรถจอดในร่ม นะครับถ้ารถจอดตากแดดเนี่ยไอ้พวกเนี้ย ซีดจางหมดนะฮะนี่คือ Audi นะฮะท่านผู้ชมหรือเขาเรียกกันว่า Audi อะนะแต่บ้านเราเรียก Audi ผมก็ชินคำว่า Audi แล้วนะฮะ AUDI Q3 สามห้า TFSI quattro สิบเจ็ดจุดสิบแปด body แบบนี้คือรถสวย คัดสภาพเกรด A ไม่มีชนหนักไม่มีชนเบาไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำเลขไมล์แท้ระบุในสัญญาซื้อขายได้ไม่ใช่แค่พูดปากเปล่าเอารถคันนี้ไปตรวจสอบที่ศูนย์ Audi ได้ พาบริษัทรับจ้างดูรถยนต์มือสองมาดูที่เต็นท์ได้โทรมาขอข้อมูลไม่ว่าจะเป็นเลขทะเบียนเลขเครื่องยนต์เลขตัวถังเอาไปตรวจสอบได้ไม่มีปัญหามาถึงที่เต็นท์สามารถทดลองขับบนถนนจริง ก่อนตัดสินใจได้เลยผมนำเสนอด้วยความตรงไปตรงมาและด้วยข้อเท็จจริงไม่กังวลใดๆอยู่แล้วครับ มาดูภายในกันบ้างนะฮะภายในตกแต่งด้วยสีดำท่านผู้ชม ผมอยู่ตอนหลังนะฮะดูแผงข้างประตูก่อนมือจับกระจก นะฮะกระจกไฟฟ้านะครับมือเปิดเป็นโครเมียมลำโพงเห็นไหมครับใหม่ นะครับใหม่มากเลย นะแล้วดูเบาะ เบาะนั่งแถวที่สองนะฮะหนังเดิมนะฮะหนังตึงเปี้ยเลยท่านผู้ชม เหมือนกับไม่ค่อยมีคนใช้นะพรมด้านล่างเป็นพรมกระดุมยางเข้ารูป นะครับใหม่มาก หมูลองเปิดเดี๋ยวเปิดดูอินเสิร์ตให้ดูด้วยนะอ่าว่าความใหม่ของพรมพื้นเนี่ยใหม่จริงนะครับเดี๋ยวลองนั่งหน่อย โอ้โอเค Audi Q3 ไม่ใช่รถใหญ่นะ ไม่ใช่รถใหญ่ภายในเนี่ยก็นั่งได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ผมเชื่อว่ามันไม่ได้รับความสะดวกสบายเหมือนกับพวก อ่า Honda ซี อาร์ วี นะ ที่มันไซส์ใหญ่กว่านี้นะฮะ หรือจะเป็น Toyota Camry รถซีดานอะไรแบบนั้นนะฮะนะอันนี้มันก็ ผมว่านั่งนั่งค่อนข้างที่จะ เดินทางไกลๆไม่น่าจะดี ใช่ไหม อืมนะฮะเด็กๆตัวเล็กๆนั่งได้ครับ คุณผู้หญิงนั่งได้ นะครับอ่าแต่ความใหม่นะอ่าความใหม่โอเคเลยหลังเบาะเห็นไหมได้เดิมช่องแอร์แถวที่สองมีช่องเสียบ power outlet นะครับ อ่าหนึ่งจุดนะครับ เท้าแขนมีไหม เท้าแขนไม่มี นะเป็นเบาะ นั่งได้มีหัวหมอน ให้นั่งอีกคนนึงเหรอ อืมโอเคนะ หลังคงหลังคาสะอาดสะอ้านมีไฟส่องสว่าง นะครับก็โอเคนะฮะพูดถึงความใหม่แล้วเนี่ยใหม่ สภาพดี นะฮะเจ้าของเดิมรักษาดีเป็นอย่างมากผมเชื่อว่าไม่ค่อยมีคนนั่ง นะฮะอ่าก็ โดยรวมดีนะฮะแต่ถ้านั่งสบายไหมไม่สบาย นะครับผมนั่งไม่สบาย นะฮะนอกจากเป็นเด็กๆนะฮะตัวเล็กๆน่าจะโอเคหน่อยโอเคเดี๋ยวไปดูในตำแหน่งของผู้ขับขี่กันต่อครับ มาตำแหน่งผู้ขับขี่ท่านผู้ชมแผงข้างประตู เห็นไหมฮะกระจกไฟฟ้า นะครับขึ้นลงอัตโนมัติเลยทั้งสี่บานนะฮะ เซ็นทรัลล็อกล็อกกระจกอ่าอันนี้ล็อกกระจกนะกระจกหูช้างปรับพับไฟฟ้า แล้วก็นี่เซ็นทรัลล็อกอยู่นี่นะ ท่านผู้ชมมือเปิดเป็นโครเมียมนะฮะใหม่ วัสดุใหม่ เบาะหนังนะฮะปรับไฟฟ้าทั้งคู่หน้าเลยนะสองตัวมีด้านหลังมาให้ด้วยปีกเบาะอยู่ในสภาพที่ไม่ทรุดนะ รถเจ็ดปีเนี่ยหนังเดิมเนี่ยหนังเขาหนานะ อ่าหนังเขาหนาเลยนะครับตัวนี้มีปรับไฟฟ้าด้านหลังได้อ่าเดี๋ยวลองไปนั่งดูหน่อย อืม เดี๋ยวปรับเบาะให้เข้าที่ โอเค โอเคนั่งได้สบายอยู่ครับท่านผู้ชม อ่า นะแป้นเท้าโอเคเลยนะกว้าง นะแป้นเท้าซ้ายวางได้ถนัด นะครับคันเร่ง เบรกอ่า โอเคดีนะครับนี่ที่เปิด ฝากระโปรงหน้า นะเก๊ะใส่ของว่าไม่ใช่ เป็นพวกฟิลพวกอะไรนะ แล้วก็นี่ไฟหน้า นะไฟออโต้นะฮะความสว่างช่องแอร์ เรือนไมล์ เรือนไมล์นะท่านผู้ชม โอเค เลขไมล์เจ็ดหมื่นหกพัน นะรถเจ็ดปีก็ปีละหมื่นโล นะครับ เรือนไมล์นะด้านซ้ายเป็นวัดรอบด้านขวาเป็นตัวเลขบ่งบอกความเร็ว นะครับตรงกลางเป็นค่าต่างๆของตัวรถนะฮะคอพวงมาลัยนะฮะก้านด้านขวาตรงนี้เป็นที่ปัดน้ำฝน ด้านซ้ายเป็นไฟเลี้ยวนะฮะรถยุโรป cruise control มี มีไหมนี่ อันนี้เป็น speed เหรอ เดี๋ยวนะ อ่า โอเคพวงมาลัยก็เป็น manual นะท่านผู้ชม เห็นไหม ดึงออกมาได้อ่า manual พวงมาลัยออดี้หนังเดิม นะครับดูหนังเดิม มีสัญลักษณ์ออดี้นะฮะ multifunction นะครับอ่า navi ต่างๆอะไรเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมก็ลองศึกษาดูนะครับผมกับเขาเนี่ยเจอกันครั้งแรกนะ เจอกันครั้งแรก นะครับโดยรวมดีนะฮะตรงนี้ นั่งสบายอ่าเต็มแผ่นหลังดีอ่ะเดี๋ยวดูคอนโซลตรงกลางต่อครับเริ่มจากหลังคาก่อนนะท่านผู้ชมไม่มีรอยเจิมรอยยัน ผ้าหลังคาไม่หย่อนท้องช้างนะฮะเนียนๆเลย ที่บังแดดเปิดมามีกระจกสองหน้ามีไฟ นะครับอ่าทั้งสองข้างเลยไหมอ่าทั้งสองข้างเลย กระจกมองหลังตัดแสงนะฮะเสา เอ มีแอร์แบ็กถุงลมนิรภัยกระจกบานหน้าไม่มีรอยแตกร้าวหรือว่ารอยสะเก็ดหินนะฮะไม่มีแต่ฟิล์มเนี่ยน่าจะเสื่อมสภาพนะฮะเป็นจุดฟองน้ำแล้วนะครับฟิล์ม สาม เอ็ม นะครับคอนโซลด้านหน้านะฮะจอตัวนี้เป็นแบบพับนะมันพับได้นะใช่ไหมกุญแจอยู่ไหน เดี๋ยวลองดับเครื่องดูดิ อ่า ใช่ปะ นี่อ๋อมันพับได้เห็นปะ อ่าโอเค แล้วก็นี่นะฮะเห็นไหมครับ สัญลักษณ์ quattro นะขับสี่ช่องแอร์ เก๊ะใส่ของใหญ่โต นะฮะถัดมาเป็นช่องแอร์ไฟฉุกเฉิน นะครับใส่ซีดีได้นะฮะเครื่องเสียง radio media ต่างๆ Navigator นะฮะ อันนี้เป็น Drive Select นะฮะมีอะไรบ้างมี Dynamic นะ Comfort Auto Efficiency อ่า ปุ่ม Auto Start Stop นะฮะ ปุ่มการลื่นไถล Parking Air Auto นะแยกอิสระซ้ายขวา นะครับนี่เห็นไหมปรับอุณหภูมิต่างกันได้นะครับปุ่ม Start อยู่ตรงนี้นะ ปุ่ม Engine Start Stop อยู่ตรงนี้นะครับหัวเกียร์นะฮะกลมๆแบบนี้เลยเกียร์เจ็ดจังหวะ นะฮะ อ่า S-Tronic นะครับอ่าปรับเปลี่ยนเป็นเกียร์ manual ได้นะตบมา เราจะเนี่ยนะปรับเป็น manual ได้แล้วแต่ชอบแล้วแต่ถนัดเบรกมือไฟฟ้านะฮะ auto brake hold แล้วนี่สวิตช์ parking sensor อ่าไม่ใช่สวิตช์ power outlet นะฮะช่อง ใส่ขวดน้ำ อืม เก๊ใส่ของเล็กๆนะฮะเสียบ ยู เอส บี ได้ นะครับก็โดยรวมดีนะความใหม่เห็นไหม อ่าโดยรวมดี นะครับท่านผู้ชมเครื่องยนต์เดินนิ่งๆเรียบๆเลยเนี่ยจับพวงมาลัยอยู่ แน่น นะไม่มีสถานเลย บ่งบอกว่า ยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์ยังดีอยู่ นะครับไม่กระพือเห็นไหมเดินนิ่งๆเรียบๆเลยแอร์เย็น โอเค step ต่อไปเดี๋ยวไปลองกันหน่อย นะฮะไปลอง test กันหน่อยหนึ่งร้อยแปดสิบม้านะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรเป็นอย่างไรช่วงล่างเป็นอย่างไรไปกันครับ โอเคครับท่านผู้ชม อยู่บนถนนจริงกับเจ้า AUDI Q3 สามสิบห้า TFSI quattro ขับสี่นะฮะปี สองพันสิบเจ็ด จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด มือเดียวป้ายแดงซื้อสดป้ายแดงเลยไม่ผ่านจัดไฟแนนซ์ลำดับหนึ่งในเล่ม นะครับ ออกห้างป้ายแดงตัวนี้ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท วันนี้ผ่านไปเจ็ดปีไม่ เจ็ดหมื่น เศษเศษราคาเหลือแค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทหายไปสองล้านกว่า โอ้ ก็ ราคาดีเลยนะฮะแล้วก็ประวัติดีเยี่ยม นะครับประวัติดีเยี่ยมเลย อ่าเบนซินล้วนนะฮะตัวนี้เนี่ยนะฮะผมอ่านจาก ตามสเปคนะครับของ ที่ทำรีวิวรถยนต์ตัวนี้ไว้เนี่ยเขาบอกว่าอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยอยู่แถวแถว สิบสี่กิโลลิตรอืม ถือว่าประหยัดเลยนะแต่จะทำจะทำได้จริงหรือเปล่าอ่ะไม่แน่ใจผมว่าไม่ถึงนะ ถึงไหมหมู น่าจะได้ด้วย เออพี่ว่าสิบสองก็เก่งแล้วนะ สิบสอง สิบสามรับได้แล้วนะครับ อ่า โอเคอารมณ์ความรู้สึกนั่งสบายนะฮะ กระจกมองด้านหน้ากว้างนะฮะรถสูงหน่อยกระจกซ้ายขวาชัดเจนพวงมาลัยก็ ถนัดถนีพวงมาลัยเบาดีนะ อ่าที่นั่งอ่ะโอเค แต่ผมเป็นคนขับรถผมชอบกดพวงมาลัยลงมาต่ำๆนะครับอันนี้คือกดต่ำสุดแล้วนะฮะมันก็ยังสูงสำหรับผมอยู่ นะครับผมเป็นคนชอบขับรถพวงมาลัยประมาณนี้นะฮะอันนี้มันเหมือนต้องการยกมือขึ้นมามากสักหน่อย อ่าแต่ช่วงล่างดีนะครับในรอบความเร็วต่ำๆเนี่ยนะฮะไม่มีเสียงสิ่งใดแปลกปลอมขึ้นมาเข้ามาในห้องโดยสาร นะครับนี่อัตราเร่งก็โอเค นี่ ปูดปาร์ตอยู่แล้วนะท่านผู้ชมโหมดการขับขี่มีให้เลือก สามโหมด นะสามโหมดหรือสี่โหมดนี่แหละ อ่า เงียบ เครื่องยนต์เดินนิ่งนิ่งๆเรียบๆเลยเกียร์เปลี่ยน smooth ไม่รู้สึกเลย อ่า เนี่ยรถสภาพดียางดีด้วย ใครสนใจอยู่นะฮะราคาดีมากๆเลยผมตั้งถูกที่สุดในเว็บไซต์นะฮะวันทูคานะครับโฉมนี้ผมตั้งถูกที่สุด ตั้งถูกที่สุดเลยแบบว่ามาปุ๊บแล้วอยากให้ไปไวๆเลย นะครับไม่ได้ตั้งแพงเลยนะ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทประหยัดจากป้ายแดงไปสองล้านกว่า อืม การันตีเลยนะครับคันนี้สภาพดีเจ้าของน่ารักนะฮะพี่ตู่ผู้ใหญ่ใจดี นะครับเขามีความจำเป็นเลยต้องพกนะ ผ้าพันคอมาให้ผมอืม เอารถมาขายก็ดีใจแล้วนะฮะแต่นี่ยังมีของฝากมาอีกนะครับก็เกรงใจจริงๆเลยนะครับก็ บอกเขาไว้ว่านะเขารถมาขายนะก็เหมือนเป็นลูกค้าแล้วล่ะ นะผ่านไปผ่านมาแวะดื่มน้ำดื่มกาแฟได้ล้างรถได้ฟรี นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายรู้จักกันแล้วอ่ะเนาะ อ่า เราโอ้เราเจอคนดีๆแบบนี้เอารถดีๆมาให้เราก็ มันรู้สึกดีนะท่านผู้ชมผม พูดเป็นคำพูดไม่ถูกนะ อ่า กดไลค์กดถูกใจให้กันในเฟซอยู่วันดีคืนดีเอารถมาขาย นะครับเอามาขายให้อ่า ยังซื้อของมาฝากอีก ประทับใจนะฮะเขาชอบลูกชายผมเขาเชียร์ทีมเดียวกับลูกชายผมลิเวอร์พูลส่วนผมแมนยูนะครับ <laughs> ก็จะมีกันแบบว่าแซวแซวแซวนะฮะบัฟกันบ้างนะฮะอ่า ตามอารมณ์กองเชียร์ฟุตบอลนะครับ โอเคนะฮะตรงนี้ขอขอบคุณพี่ตู่นะถ้าเขาได้ดูคลิปนี้อยู่ขอบพระคุณมากๆเลยนะฮะที่เอารถดีๆมาขายให้ผม นะครับขอบคุณจากใจเลยนะครับ อ่าส่วนใครที่ได้รถคันนี้ไปนะฮะผมบอกได้เลยว่าคลิปนี้ผมพูดไปหมดแล้วนะฮะว่ารถเป็นอย่างไรนะครับคุณได้ของดีแน่นอนครับเจ้าของเดิมดูแลดีใช้งานไม่เยอะนะครับประวัติก็ชัดเจนนะครับใครสนใจคันนี้รีบเลย ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด หก เก้า ห้า เบอร์ผมโดยตรงซื้อให้ลูกนะ วัยเรียนนะอ่า เขาเรียกอะไรมหาลัยซื้อให้แฟนซื้อให้ภรรยาน่าใช้ครับ คันนี้ผมยกสองนิ้วให้เลยนะฮะย้ำๆเลยนะครับคันนี้สภาพดีจริงๆฟันธง confirm ครับ ดีมากเลยนะฮะท่านผู้ชมได้รถยุโรปราคาย่อมเยาด้วยนะฮะเหนือสิ่งอื่นใดเลยนะฮะคือประวัติของรถและสภาพของรถที่เยี่ยมจริงๆใครสนใจอยู่นะวันนี้ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยไปไวแน่นอนนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด หก เก้า ห้า เบอร์ผมโดยตรงนะฮะรีบโทรครับอยู่ไม่นานผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะฮะย้ำจุดยืนว่าผมนำเสนอด้วยความจริงใจมีแค่รถยนต์เท่านั้นที่เป็นสื่อกลางที่จะทำให้คุณกับผมมาเจอกันครับมาเจอกันก็ต้องเจอรถเจ๋งๆแบบนี้ด้วยครับ